ดีครับ วันนี้ผมจะมากิน grimace shake กันนะครับ ไปไปกินกัน เอามา อืม ต้องมาขอ grimace shake กับพนักงานแบ็คโนโน แบ็คโนโน เอามาเร็วๆ เร็วๆได้แล้ว เออ วันนี้ผมจะมากินไงครับ กินเลย เป็นไง อร่อย เห็นไหมไม่เป็นไร เออ เออ เป็นไรไปเนี่ย เฮ้ย เอาเราอยู่ไหนวะเนี่ย นู่นอะไรอะ ไหนเดินไปดูหน่อยสิ เออ น่าจะไม่น่าดูแล้ว แน่เลย ไม่น่าดู นี่คือตัวอะไรอะ แกมี่เหรอ ใช่เหรอ เอ้ย ไม่ตีด้วยเอ้ย เนี่ยผมโปมันไม่ตี ตัวอะไรวะนะ ไหนลองเข้าไปใกล้ดิ เอะ เอาผมโดนเกม ผมโดนเกมมี่ฆ่า